เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะคะก็ได้เข้าทลายโรงงานผลิตน้ำปลาปลอมในพื้นที่จังหวัดยโสธรค่ะ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI นะคะพร้อมด้วยผู้บัญชาการสำนักคดีทรัพย์สินทางปัญญาผู้อำนวยการส่วนคดีทรัพย์สินทางปัญญาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจค้นโรงงานน้ำปลาวงเจริญพูนทรัพย์ตำบลเชียงเพ็งอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการผลิตน้ำปลาตาปลาหมึกและผู้รับมอบอำนาจว่าพบสินค้าปลอมวางจำหน่ายตามชายแดนโดยผลิตจากโรงงานดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงเข้าทำการตรวจค้นพบว่ามีการผลิตน้ำปลาไม่ถูกต้องตามหลักอนามัยใช้วัตถุต้องห้ามมีทั้งปลาร้าหมักวัตถุกันเสียผงชูรสและน้ำตาลซึ่งเป็นการผลิตน้ำปลาที่ไม่ได้มาตรฐานโดยเจ้าหน้าที่พบน้ำปลาปลอมที่บรรจุลงขวดแล้วจำนวน 6,000 ขวดและยังอยู่ในลังรอการบรรจุน้ำปลาปลอมอีก 4,000 ขวดจึงทำการตรวจยึดไปตรวจสอบคุณภาพพร้อมกับตรวจสอบใบอนุญาตสถานประกอบการว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ค่ะ